สบายดีมบรรยากาศก็ลราจะเดินทางไปข้างนอกแล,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 ล้วทุกคนจ้าวยิงเขาจะจักอย่างหนึ่งก็คือย,ยังไม่ทันรอายเวลาเลิกกันพ <c oughs> อดีว่าพอดีว่าสามีแห่งชาตยกองบุกขามาให้เหลิกงานเราให้สามีแห่งชาติบุกขาเลิกงานโตแม่หาสามีอยู่รูปเป็นที่สวยแท้โอ้ยอันนี้เวนกันลม้มซื่อกันแดดก็ได้เรงใส่ราศีจอลาศีจับกันลองดูลักเวนลานไม่ใส่อุ๊บ S <S ก็เมลากยืมเมหลานมาใส่เนาะนด, <S <S ดูดีดูดีขึ้นมาทันทีดูดีมาไหมคะคนตาจีคนตาปลอมคนสาวนาติดบอาทานนันเนาะโอ้มาผักหุ่มเลยนี่นะนเนา<บ>ะงามบัตรจ้าเอาผัก บ่าเคยเห็นงัวบ้าเออก็เคยเห็นงัวได้เพิ่ึงกันถ่ายกับไปกับไม้มางก่อน้ะทุกคนสีผาไปเบิ่งดวงถึงเพื่อนสีผาไปเบิ่งดวงเซาเมียวน่ะเคยไปเบิ่งแล้วดวงนะแม่นแห้งเพิ่นว่าก็เลยสิไปเบิ้งใส่ไปก่อนใส่บ่ได้แต่งสิออกเนาะห่วงติงกากระติงกากระเริ่มขึ้นแล้วแม่น โบกมาหลายแล้วแต่ข้องคอยไปมาแล้วเดี๋ยวเพิ่งเอนเนี่ยกาเทมัปถักกำลังจะมาเลจะมาไกลอะรในตัวจะโมงอะไจ้ะตอนนีไปสามโมงสามโมงสามโมงกลานที่เะเคยเริยกอันมี้มีใครจะเลเกียกประมาณสามโมงเคยแน่ จะยื่นอยู่นี่จะแบบปวดแขนปวดขายื่นเลยก่อนนะทุกคนนี่แหละย่างเลาะนี่แหละบึ้งชุ่มธรรมชาตินี่แหละไปค่ะอันนี้ช่องสไตล์ลุยเดียวเด้อทุกคนเอาอ่ะทุกคนสไตล์ลุยเดียวทุกคนอันนี้สไตล์ลุยเดียวเลยสาวอ่อนพาลุยนะจ้าอันนี้สไตล์ลุยเดียวฝากติดตามในเด้อโดยฝากติดตามไปเลยเด้อฟังเนี้อฝากตน้ำน้องไม้เลยนี่ แม่เพื่อนนี่เป็นน้องใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นครูนี่อาจารย์นี่นี่อาจารย์เป็นครูสอนแล<ะ>้วมอนตะคียบโอเคอาจารทุกคนแยกจากนายกายเป็หมอกันอยู่หมอเบ,บ<ด>ื้งดลังเนาะไปแล้วเราจะพากันไปเบืเ้องครับพาไปเขาบ่เลิอกออกจากกองทัน กลัมมาคือเก้าเนาะดึกว่เน้ะเอาลุนไปน้ำกันรุนไปน้ำกันทั้งทานตุสม้มทั้งเพื่อนสาวทั้งอ่อนลุนไปน้ำกันเลิกไฟ อยู่คือเก่ายังคือเป็นหูหูขบเลิกยังบุญเลิกใช่จ้ะโค้งไปคือเก่ารอบสองเลยได้พี่น้องอันนี้นะรอบสองแล้วนี่รอบสองเลยด้วเพื่อนสาวผ้าไข่โค้งยังนี่นะรอบสองแล้วบัดนี้50เป็กผ้ากันไปกินเฟิร์เนาะไปกินเฟิร์เลยหิวพอมก็ได้กินข้าวข้าวข้าวทีไปเบิ้งดลัว ของเพื่อนสาวบอกว่าแม่นเขาหนึ่งสืองานหนึ่งสือนกกระเวยบรรยากาศดีดี รเยวงอ่เลันัเี้ while, ่ยงหอ่ว sì, นี and, ่ <S <S ิเเบิงเนี่อนเ็นอพี่สิอเพ่สิอเบิงสามีเพื่อนเนาะพิบเเบิ่งเือดเลือดูเนา่่อะือว่าอาจจะเกิดแล้วเพราะว่าฟันมือในะฟันมือมุงกระขาดเต็ุ ขาตมือขาไปแล้วมเลือแล้วคนอื wow, uh, oh, oh, ่นเเขาฝสนรมือมหัดี UM. ่มันมมาขาูมาแล้วขาือไปแล้วเนือตายไปแล้วเลือเธอ่นมาแล้ว้าวงไพเอ้ยอันนี้โอ้มีมเกาะของมือออันนี้ของงพ่ ดิฉันเองดีเี่ยนวามถอรอันตรเหรแม่มาแล้วจกินแล้วู้นแอองนั่นและก็แอกลงนี้นะสองกล้อง กินมาสิเี่ยนแใส่น้ำเกลือมาแล้เพียงเพียน เป็นนักน,มนอมาับ้านเขาเป็นนนีพิ่สุมีแล้วเหตแเเดแหงวะเ่รหลายโมแมเ,เทุกคนกำลังตังใจสิไปแลยังบอันได่ไปนะสิ่งที่เขาากไปแหละายัเห็นบไม้เน่ยยังบอหอสิจะไปอเด้ต้มาแวะ เ้าเรียงแล้วพอดีกินเรานลจง่งแล้ว้สามทุนเด็กระเพาะนกระ้าใ่กระหนี้นะปวยเพรว่านี่เปเยี่ยมค่วยอันนี้คะก็มีสีมีสัน่อนเอาล้างเกลือเพราะว่านี่สีถ่ายทุนเบไห่ถ่ายขานหนักทุยากุนแททาดบิดน่ะส่วนยากใส่วนธรรมดายุ่งากส่วนแยันยนทํากัได้ว่าอะไรด้ ลายฝากนาวนีแ่ให้กันท mm ุกคนโบกไว้เลกวันีไม่ค่อยกินผักจะว่าหัดกินอายุหลายแหลวเอาเพื่นเพ่นนึกซีเขาเลงค่ะอยากกินอะไรเย็นไหมอ่ากินน้ำเย็นมาได้ทังสาม ขึนบอได้ด้วยเขาเอิวมาควยยืนคนณแมบเนี่นะควยยืนควยยืนข้าวข้าวบ่อหนักเพิ่งจะบ่อหยุดขันคำบอหนักบ่อราบ่หยุดไปต้องเลฝใสเขาเอิบ่าเนี้ยเจ็บเจ็บที่การไสกานเอียอันเสรษฐกิจทางนอืม ติดีสุดอีกบ่มีถุงยางี่ตจองกาเลมอนกระเป๋าใบนี้มีถุงยามีถุงยางร่างิวแม่งจะหลับน้องอมีเบิร์ดพวกมัเบิดแต่ละเบี้ยวนะไปดูยังเลยเขาเป็นอย่างไปแบบไปแบบพื้นแทนเน็้นแันเน้นนเนไได้ดอันนี้โบได้กระเป๋าหน่อยนี่โบได้เต็ม าองห s <S <huh ูบอสองคนนี้มาพอกันในตำแดกเห็นแหลกที่เห็นหลอดก็ถึกฉลุแห้งมองดูหางตาบกมางามโผล่ยิ่งคนนี้งามแห้งบโผล่โผล่โผล่คนงามพาไปน้งเขาตัวอีกจะดับความคิดความคิดในจริงจริงสิไดไม่อยู่น้ำกันเพราะว่าแต่ละคนบ่มมีไฟโผล่แหลบบ่มีมือเดิบบอมีใครเห็นมือ ทรศักท์เาการคือกัดหอวแตกบออืออรอรัเคือสร์ทนอือบุหรี่จักมักอดเขาเอินไปอย่างมีผักบะแมเบะแมนหยอกหยอกเวดาสุดใสเวดาสุดใสนสนกันแล้วหันเขียดยังเขียดได้นะะเขียดโดนสมาตินี่ในเซาในเซาเขียด ทำนั่นพอทแต่งานอมกันสงสา่มีใครเอาลวล่ะทำแตนทพอกคนท่นนักมนอยู่อันหน้าคอมเมนนหนุ่มไปเอาเอาไปไว้เอาเอาคนเดียวแตมันดหรอแปลว่าแปลว่าสามีกูเธอจะเป็นสามีของสามีของเเป็นหากันแห้งอ